โนราให้ปีกันนะ
ได้ได้ได้
รับไปร้อยนะน้องนะ มาทำพันนาไปข้างออก
ข้างออก
จุกพันนาข้างออกนางชมดอกผีสาวจำปี
อย่าพันนาไปข้างออกนางชมดอกผีสาวจำปีน้องชมดอกจำปี
ไอ้จุกอย่า
ชมดอกจำปี
ไอ้
ว่าพันนาไปข้างออกนางชมดอกผีสาวจำปี
กับกู
คุณโก้ว้าว
ว่าไม่ควังแหมมกลันมาตัวเรียบเลยเดี๋ยวนี้ นั่นมึงปัดพลึกกันหลายจุก
ผมรับบทได้จนเลย
รู้เลยว่ารับบอสกันถ้ามึงมาพันรับพันนั้นน้องคนแม่ก็ควังไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวผมมินกับบอส
ไม่ต้องหมายอินกับกูมาทางนี้
ไม่จัดกูราไหม
ไม่เร็วมาทาง
คงจอย
เฮ้ยตะคุยแจ๊ดมีปัญหาเลย
อยากออกโอนกระแทบกูไหม
อะไรก็วะ
ออกโอนกระแทบกูไหม
ฮะ
อยากออกโอนกระแทบไหม
เฮ้ย มีปัญหาเลยออกคนกันได้ครับกู
อันกล่องแต่ไหม
ไอ้เลย
นี่
ฮะ
แต่ไหม
แต่และ
กี่เปอร์เซ็นต์นะ
แหมมึงอะไรอย่าท่ามันเหลืองเกิน มันเกิน
เอาด้านหน่อยๆก็ไปต่างวงเลย
เอาหนังลงระบด มาทำปันนาข้างออกนั่งชมดอกปีสาวจำปี
ว่าพันไปข้างออกนางชมดอกจำปีละน้องชมดอกจำปีละน้องชมดอกจำปีว่าพันนาไปข้างออกนางชมดอกจำปี
โอมาเอ้ยทูนัวกันได้ทำว่ามา
เดพีเดจะทำว่ามา
นี่ทำว่ามา
นี่ทำว่ามา
มาได้มานัง
มานี่มานัง
มาได้มานัง
มานี่มานัง
ได้ทำว่าพัน
เดทำว่าพัน
ได้ทำว่าพัน
เดทำว่าพัน
พันได้พันนา
เดพันนา
พันได้พันนา
เดพันนา
นี่พันเดนา
พันนา
ได้ทำว่ากลาง
นี่ทำว่ากลาง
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 ข้างได้ข้างออก
ข้างโดข้างออก
ข้างได้ข้างออก
ข้างโดข้างออก
ได้ทำว่าชม
เดทำว่าชม
เฮ้ทำว่าชม
เดทำว่าชม
ชมได้ชมดอก
ชมนี่ชมดอก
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 ไอ้ดอกจำปี
ดอกจำปี
นี่ดอกจำปีจำปีไอเดมาไอเดมาไอเดนังไอเดนังไอเดพันไอเดพันไอนันนาไอนี่นาไอเดข้างไอเดข้างไอโดออกข้างออกชมดอกชมดอกชมดอกจำปีจำปีพันนาแล้วไปข้างออกนางชมดอกปีตาจำปี
โอว่าพันนาไปข้างออกนางชมดอกจำปีละน้องชมดอกจำปีละน้อง ชมดอกละว่าจำปีละพันนาไปข้างออกนางชมดอกจำปี
เพื่อว่าจำปี ราคาเฮอจมดอกจำปีตาน้อง
ชมดอกชมดอกจำปีละพันนาไปข้างออกนางชมดอกจำปี
สักทีก็แล้วกันมาทำปากน้ำ
เดพีเดจะทำปากน้ำ
เฮ้ทำปากน้ำ
เดทำปากน้ำ
อ๋อเน่ปากน้ำ
นี่ทำปากน้ำ
ในทำว่าเมือง
เดทำมาเมือง
เฮ้ทำว่าเมือง
เดทำมาเมือง
ในเมืองกระบี่
นี่เมืองกระบี่
เฮ้ได้เมืองมี
ทางนี้เมืองมี
ได้ทำยังมี
เดนี่ยังมี
พันเดยังมี
พันเดยังมี
ในลาวแหลมต้น
ทางนี้แหลมต้น
พันนี้แหลมต้น
ทางนี้
แหลมต้นอาปากน้ำอาปากน้ำอาเดเมือง
เดเมือง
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 กระบี่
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 ยังนี้
ยังมี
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 แหลมต้นแหลมต้นโอปากน้ำเมืองกระบี่ยังมีแหลมต้น
ว่าปากน้ำเมืองกระบี่แล้วยังมีแล้วว่าแหลมต้นละน้องเอ้ยยังมีแหลมต้นละน้องยังมีแล้วว่าแหลมต้นละปากน้ำเมืองกระบี่แล้วยังมีแหลมต้น
สักทีก็แล้วก็เรามาทำสนุกนะน้อง
เดพีเดจะทำสนุก
ต่อไปนี้เรามาทำสนุกให้พี่น้องได้ชมกันสักช่วงนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่โรงเรียนกำลังปิดเทอม ทีนี้เรามาเล่นได้เกี่ยวกับนักเรียนกันดีว่านะเดี๋ยวนาต้นจะเป็นครูพวกสู้เป็นนักเรียนกันนะ
ได้ครับ
ไว้ <laughs> มิวโน้ตบุ๊กก่อนบทสู้เป็นนักเรียนกันนะ
ครับ
เดี๋ยวผมเป็นครูนะ
ได้ครับ
วันนี้พี่น้องครับโรงเรียนของเราเปิดเทอมเป็นวันแรกนะครับนะไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนลูกหลานใครจะมาสมัครเรียนต่อได้เลยนะครับนะเราเปิดรับ มาเหนื่อยแล้วมึง
หนุ่ยมาจะมักนักเรียนครับ
เอาอยากเป็นนักเรียน
หนุ่ยอยากเป็นนักเรียน
แล้วปกติเรียนอยู่แค่น้อย
เรียนอยู่พุนพินครับ
อ๋อเรียนอยู่พุนพิน
ครับ
เรียนโรงเรียนไร
โรงเรียนท่อต่อยอครับ
อ๋อสตรีวิทยา
ที่ตัญญา
อ๋อ ไอ้นั่นโรงพยาบาล
หนูปอผมยังเรียนอยู่เลยเนาะ
อ๋อใช่ อยากเป็นนักเรียนใช่ไหม
อยากเป็นนักเรียน
โอเคนักเรียนเรียงแถวตามลำดับความสูงใครเตี้ยสุดยืนปลายแถว
กล้องเพื่อน
เรียงตามความสูง มันน่าได้ยินไหมกูแรงแต่เดี๋ยว เขาว่าเคยเตี้ยรุดยืนปลายแถว เอาใหม่เรียงตามความสูงเร็วๆ
เล่มั่ง
ก็ว่าเคยเตี้ยรุดยืนปลายแถว กลางฮะ
ไม่โดเหลือง เตี้ยรุดจะปลายแถว
ไม่ฟัง
เหลือ
อีฟร้องเลย
ทีนี้
มาแล้ว
โอ้ยขาง โอ้ยขางปลายกลางว่าปลายท้ายปลายกลางท้าย เปลือกปากเปลือกปลายมุก
เอ๊ะอีตักลูกกูรุ่นกระเหี่ยวเล็ดแล้ว
อ่ะ
อีกไม่ตายโดน
มันนอนนี่ขึ้นมา
แม่ เกงกูจ่ายจ่าตายโอ่งเลยกูบอกนะ
อ๋อ
ทำไมเพชร
โดนในตัวนี้
ครับ
อะไรนะทำไมลูก
ผมปวดเยี่ยวครับขออนุญาตไปเยี่ยวหน่อยครับ
ฮะ
ปวดเยี่ยวครับขออนุญาตไปเยี่ยวหน่อยครับ
อะไรพูดเวลาพูดขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำพูดกับครูพูดแบบนี้มันพูดไม่ถูกภาพเธอพูดไม่เป็นหรือไร
ไม่เป็นครับครู
เอ้าขออนุญาตเยี่ยวขออนุญาตไม่เป็น
ครับ
ถ้าพูดไม่เป็นไปถามผู้รู้
ใครครับ
นู่นยืนถูกต้องดีแล้ว
ไอ้จุกเหรอครับ
ต้ม
เออไป
จุก
นะ
เจ็บเยี่ยวบ่คู่เปื่อ
มาตามกู อ๋อคุณครูครับขออนุญาตไปปักกวาครับ
ถูกใจ
โตกับ
คุณครูครับขออนุญาตไปปักกวาครับ
ไม่ใช่ ก็ต้องเรียกว่าขออนุญาตไปปัสสาวะครับ เข้าใจไหม
จริงไหมครับครู
จริง
อย่าหกนะครับ
ไม่ออก
ครูครับขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
เจิญจ้าไป
ปัสสาวะ
มันจะได้ตายตายเดี๋ยวนี้
แม่งไปกูแจ้งความนะมึงนะกูบอกนะ
แจ้งความเรื่องเลย
อ๋อ
ปลบกลุ่มกรองรัฐกูบอกนะ
อ๋อให้
อ่าน
นักเรียนเข้าแถวเรียบร้อยแถวทั้งหมดตรง ใครประธานโรงเรียนยกมือขึ้น
มึงอย่าจะยกมาแล้วนะกูเป็นประธานโรงเรียนอยู่ แล้วกูรู้เรียนดีอยู่
ประธานโรงเรียนยกมือขึ้น ประธานโรงเรียนก้าวไปหน้าเสาธงหนึ่งก้าว อุ้ย
โอ้
ลงโต
ใครหรอ
หาย ประธานโรงเรียนนำเพื่อนร้องเพลงชาติ
ทั้งหมดแถวต้อง
อู้นอนก็จังว่าร้องของมัน
เตรียมตัวร้องเพลงชาติ เจ๋งแม่งละมาแหลงแกงก้อยมาลองก็ก้อยมาลองกองแกง
อยากน้อย
เจ๋งแม่งมาแหลงเจ๋งเจ๋งมาแหลงแกงก้อยมาลองกองแกง
เอา อะไรวะ
จบเร็ว
เจ๋งแม่งละมาแหลงแกงก้อยละมาลองก็ก้อยมาลองกองแกง
ยังเลย
เจ๋งแม่งละมาแหลงเจ๋งเจ๋งมาแหลงแกงก้อยมาลองกองแกง
เอาจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เจ๋งแม่งละ
เจ๋งแม่ง เจ๋งแม่งเลย
ตีให้ตายเลยครับกูเนอะ
นักเรียนแถวทั้งหมดตรง
ครับ
ก่อนจะเรียนหนังสือครูจะเช็คก่อนว่านักเรียนของเรามาเข้าห้องเรียนครบหรือเปล่านะครับ
ครับ
หัวแถวนับ
หนึ่ง สอง
สาม
สี่
4 3 2 1
เอ้ไม่ตีพวกนี้มั้งอะ
ตีไม่ได้มันได้เฉิดโนราอยู่
ต้นเรื่องตัวกับกูมา
อ๋อไฮ
ฟัน
เดี๋ยวกี้โจ้มาทุบตีกู
ไอ้บอลมึงยืนหัวแถวเวลานับให้มันดังๆจัด
โอ้ย มี FC
อ้อมแกมมา
เอาไม่ต้องนะ มาเถอะจ้า
คือกายว่าใจ
มายืนนี้ ทีนี้
ครับ
มึงยืนหัวแถวเวลานับให้มันดังๆจัดๆนับให้เหมือนทหารเวลาก็นับ1 2 3 4 1 2 3 4 นับให้ชัดไปเลย
เฮ้ย จะไปเลย
หัวแถวนับ
1 2 3 4 1 2 3 4
เอ้ไอ้นั่งบอลไอ้นั่งเอ็ก
ไอ้
มึงไม่เหล็กแร่กูนับมั่งนะ
โร่
ตัวเดียวหัวแถวนับ
1
2 3
4อุ้ย นี่เป็นทหารตรงเส้นทางของชาติปันดี
หัวแถวนับ
1
3 4 1 3 4 3 4 3 4 3 4 3 3 3
โอ้
เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้ งานเจเราผ่านไปแล้วตอนนี้กองเราก็ได้ประทับส่งมาส่งไปที่เรียบร้อย หลังจากนี้เราจะให้กองเราได้ขึ้นสะพานนบประครอแล้วหลังจากนั้นเราจะเอามีดมาแทงปากกองให้รูทั้งสองข้างเอาเลย กองกลัวเบส
มึงอย่ามาแทงปากกูเหลาจ้ะ
มา
กูไม่กบอยู่
นักเรียนแถวทั้งหมดจ้อง
ครับ
นี่ข้างหลังดิ นักเรียนครับ
ครับ
ครูจะถามเกี่ยวกับวิชาสังคมนะครับเรียนวิชาแรกนะครับถามเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับนักเรียน ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
77 จังหวัดครับ
เก่งมากมีกี่อำเภอ
30,000 กว่าอำเภอครับ
มีประชากรเท่าไหร่
70 ล้านกว่าคนครับ
ชื่ออะไรมั่ง
หน้าปอตา
หนาเยียดหนาตุ้งหนาลุงหนาไก่หนาไม่หนาเลียดหนาเกียดหนากอบหนากอบลังตุ้ย
ใช่
ป้าตั้งประเทศใครไม่รู้จักหมดเลย นี่ก็นะแม่ก็พอกูแกเจอเพื่อน
ลืมเบลอ
ต่อไป
ครับ
ถามเกี่ยวจังหวัดนะครับนักเรียนครับจังหวัดอะไรบ้างในประเทศไทยที่มี3พยางค์1
พัทลุง
ผ่าน2
เพชรบุรี
ผ่าน
ชลบุรี
ผ่าน
กทม นี่กทมเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้แดกกู เอาแต่เหลืองจ้าป่าย่างนี่กูจะลาดแล้ว
ต่อไปตั้งถามเกี่ยวจังหวัดอีกครั้งครับจังหวัดอะไรบ้างในประเทศไทยมี2พยางค์1
กระบี่
2
พะเยา
3
สตูล
4
กรุงเทพ นี่กรุงเทพเป๊ะเป๊ ไม่ได้แจกเลือดกู
ฟ้าแล้วเหล่า
กูจะลาดว่ากูเอา
ต่อไปจังหวัดอะไรบ้างมีปะอย่างเดียว
กูแปลเลย
1
แพร่
2
ตาก
3
เลย
4
แต้ม
เทพ แหมเลือดแต่เทพรอบนี้กรุงรุ่น
แม่แปลกู คุณครูครับ
ทำไม
ขออนุญาตเปลี่ยนที่ครับ
ทำไมอ่ะ
อยากอยู่หัวแถวบ้างครับอยู่ท้ายแถวเพื่อนเอาหมดครับ
อ๋อเอาเปลี่ยนเอา
ไม่จะปัญหามาอยู่อ่ะแต่ว่าไม่เป็นจะปัญหาอยู่ปลายแถวก็ได้ไหมเอ้ยแหม
เอาเลย
เอาคุณครูตามมา
ตากลง ตากลงยืนด้วยน่ะตากลงยืนด้วยอยู่
อย่ายอกเอ็ด
จองดูควีจานเนี่ย กูว่าใจคนเล่จองดูควีรากแตกเป็นแต้ว
ลอยอ่ะ
ตากลงยืนว่ารอท่านอยู่เนี่ยมึง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ตำลีเล่ใต้กูทุกวันเลย
ไรอ่ะ
ตำตาบ้ามันกู
เผลอ
ต่อไป ถามเกี่ยวจังหวัดนะครับนักเรียนครับจังหวัดอะไรบ้างขึ้นต้นด้วยตัวพอพาน1
พิพัทลุง
2
พะเยา
3
พังงา
4
ปังโพน
ปังโพนจังหวัดใต้ได้ปังโพนมึงยังไงจุก
ปังโพนมีผมไปที่อำเภอมาแล้ว
เขาเขียนแบบหรือ
จังหวัดปัตตาลุงกับปังงามันได้กัน
โอ้งั้นเลย
มันก็กับที่พุ่งเลย
พุ่งเลยจึงเกิดลงมาเป็นจังหวัด
ปังโพน
ประชากรเต็มไปด้วย
งูเอาวน
ว้าว
อย่างเบลอวัน
เจ็บเจ็บ
ไป
คุณครูครับ
ใช่แล้ว
ขออนุญาตย้ายไปอยู่ที่เดิมครับ
เอาไป
มันไล่เหลือง ไม่ใหญ่ตายฝ่ายเต้ก็ได้
ต่อไป ใช่แล้ว
ในหัวแถวครับ
เรื่องของครู
เดินจับเปรต
ต่อไปถามเกี่ยวกับวิชาสัตว์นะครับวิชาสัตว์ครูจะเล่นเป็นเกมดีกว่าเวลารวบรัดแล้วถามเร็วตอบเร็วถามปุ๊บตอบปั๊บ ฟังคำถามดีๆครับใครตอบช้าโดนตีนะครับครูจะถามเกี่ยวกับสัตว์น้ำ
สัตว์น้ำนี่ต้องเป็นปลาจำไว้ปลาปลา ปลานะ
สัตว์น้ำสัตว์น้ำมีอะไรบ้าง1
ปลา
2 ปู 3กุ้ง 4
พี่ปลา
พี่พลาย
พี่ปลา
พี่พลายสัตว์น้ำสัตว์ปีก
จะปีกต้องเป็นนกเลยนะ
สัตว์ปีกมีอะไรบ้าง
นก
2
กางกา
3 4
จังบิน
เครื่องบิน
นกกู
สัตว์เลื้อยคลาน
จะไปนู่นู่
สัตว์เลื้อยคลาน1
งู
2
และ
ฮะ
กิ้งก่า
เท
แล้วลงไป
รถไฟ
มากู
สัตว์ปีกสัตว์ปีกสัตว์ปีกสัตว์ดูดเลือด
จะดูเลือด
สัตว์ดูดเลือดสัตว์ดูดเลือดมีอะไรบ้าง1
ยุง
2
ปลิง
3 เฮ็ด 4
ป้าหนาไหม
บ้าหนาไหมกูเมืองกลึงมุกกลึงปากเลย
ไอ้เปรตนัวไม่ตามองออกลือ
สอยอ่ะ
เอาใส่ก็กูไป
ไอ้ดังขึ้นมาสอยสอย
คุณครูครับ
ใช่
แต่ผมตอบตกหมดตุกวิจ้าแล้วครับ
โอ้ตอบตรงมัดตุวิชา
ตุกวิจ้าผมตอบตกหมดเลย
ก็มึงสัตว์ปีกสัตว์ดูดเลือดไอ้ไร
ป้าหนาไหมครับ
ดูดเลือดเกย
แม่ผม
เฮ็ดอยู่วันนั้นนะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไอ้ จุ๊บล็อก
ต่อไปถามเกี่ยววิชาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับนักเรียนครับ
จ้า
ครูจะถามเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดโดนมีดบาดฝ่ามือจะทำอย่างไร
ฉีกแผลไอ้กว้างและเอาจินเจอราดครับ
เก่งมากมีดบาดฝ่ามือทำอย่างไร
จิกแผลกว้างแล้วถึงเจอราดครับ
ผ่านมีดบาดฝ่ามือทำอย่างไร
ฉีกแผลกว้างแล้วจึงเจอราดครับ
10 คะแนนเต็ม
เป็นตาแดงทำอย่างไร
จีกตายกว้างเอาจะเจอแล้วครับ
บ้า ตาลุดดอกแรงกว่านั้น
แล้วไม่เป็นแผลที่มือ
ก็ใจยายตา
ต่อไปถ้างูกัดขาทำอย่างไร
เอาเชือกรัดขายแน่นการพิษเล่นก็สัวใจ
งูกัดแขนทำอย่างไร
เอาเชือกรัดต้นแขนนั้นกันพิษแล้วก็สู่หัวใจครับ
งูกัดนิ้วทำอย่างไร
เอาเชือกรัดต้นแขนแน่นกันพิษเล่นเข้าสู่หัวใจครับ
มัดนี้นะมัดนี้มัดนี้มัดนี้
ถ้างูกัดที่นาสารทำอย่างไร
เอาเชือกรัดตุงส่งให้แน่น การพิษเล่นเข้าสู่พัทลุงครับ
อ้าว โอ้มันที่พี่น้อง มาทำซานุกไปทุกคน
ทุกคน
โอ้ตายตอนส้นระวะลวนซา
โอว่าสนุกละทุกคนใต้ต้นต้นละว่ารวงไส้ละน้องเออต้นต้นรวงไส้ละน้องต้นต้นละว่ารวงไส้แล้วมาสนุกทุกคนใต้ต้นต้นรวนไส้
ทุกคน โอ้แล้วว่าโอ้ รับช่วยช่วย โอ้ให้จุกหนูให้กู
โอ้
มันรั่วเชื้อ
ไอ้จ้า
กราบกราบที่ปอตานเหรอ
จูบไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยได้โอ้กูกัน มึงอย่าเอาไปที่หน้าห้องน้ำนะลูกนะ
โอ้ย
ขี้ไม่ออกนะบอกเลยนะ
แม่งหนังเป็นหนังควัก ใต้รูปเปลได้ใต้รูปหนังควัก
นี่ไอ้เนี่ยตัวใกล้ที่ว่าเบื่อหนังงาน ใกล้หมดต่างตาต่างหัวบลาอะไรใกล้หมดเลย
เอาให้มันใส่มึงทำไรกูฮะ
มึงอยากนอนกว้าวที่นี่ไหม
มึงอีทำไรกู
กูแต่งไอ้ใต้ป่านเดี๋ยวมึง
ไอ้จุกอย่าเล่นมีด
กาวราวัน
อย่าเอามีดมาเล่นไอ้จุก
ใส่เปลือนนะ
ไอ้จุกอย่าเล่นมีด กูเลยหรือไอ้จุกนะ
เมดกูดังก็แก๊กก็แก๊กเลยเม็ดเลยได้ยินไหม
โอ้ย
ยิงกับปืน